สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคม ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าลงคลิปไปแล้วคุณคุณจะได้เห็นคลิปกันหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบแล้วไม่อยากพลาดคลิปก็กดติดตามช่องกันไว้นิดนึงเนาะ มาดูดวงของคุณในเดือนนี้กัน สำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกาจนถึง สิบห้า ธันวาโดยประมาณ แต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลักอยู่ที่พิจิกอันนี้จะตรงกว่า ในเดือนนี้ดาวอังคารดาวประจำตัวตนของคุณจรอยู่ในภพมรณะ อังคารเป็นแปดเป็นพินทุบาทเป็นจุดเสื่อมจุดเสียในดวงชะตา เพราะฉะนั้นชาวแมงป่องในเดือนนี้ คุณก็จะอยู่ในโหมดเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง บางทีก็เหมือนไม่อยากทำอะไร อยากอยู่นิ่งๆเฉยๆ อารมณ์เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็เซ็ง เอาจริงๆตอนนี้ดูแล้วอะไรมันก็ไม่ถูกอารมณ์คุณไปหมด หงุดหงิดง่าย เครียดง่ายมันเบื่อ กังวลเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่าย ในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณต้องเอาใจใส่ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ไม่สบาย ราหูที่จรอยู่ในเรือนอังคารภพอริ ดาวราหูจะทำให้อังคารแรงขึ้นนะ ไม่ว่าจะในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วย ถ้าคุณป่วยขึ้นมาจริงๆ จะป่วยนานจะรักษาค่อนข้างยากหรือคุณจะเจ็บป่วยแล้วก็มีอุบัติเหตุแบบกระทันหัน เพราะฉะนั้นจะเดินทางไปไหนมาไหนอย่าใจร้อนอย่าประมาท อังคารในเรือนพุธ ทำให้ต้องระวังในเรื่องของคำพูด เพราะอังคารกับพุธเขาเป็นคู่วิวาทะกันนะ ก็จะทำให้คุณมีข้อขัดแย้งข้อโต้เถียงหรือว่ามีศัตรูเพราะปากได้ แล้วอังคารอีกเดือนหนึ่งคุณเป็นเจ้าเรือนอริอยู่แล้วโดยธรรมชาติของคุณมีความดื้อมีความรั้นความไม่ยอมอยู่แล้ว แล้วก็พูดเร็วนะ ตอนนี้อยู่ในราศีมิถุน เป็นธาตุลมตัวคุณก็เป็นธาตุลมอยู่แล้ว ยิ่งเร็วใหญ่เลยพูดเร็วคิดเร็ว บางทีคิดไม่ทันด้วยนะปากคุณไปก่อนแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึง นะ อริมรณะเนี่ยทำให้คุณอย่าประมาทนะ บางทีมันอาจจะความดื้อความรั้นของคุณ ความประมาทของคุณทำให้เดือดร้อนเสียหายได้ แล้วก็อย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขาเยอะ ไปสงสารคนอื่น ไปช่วยเขาไปยุ่งเรื่องของเขา เรื่องเดือดร้อนมันจะมาถึงคุณในภายหลัง ทีนี้แนะนำชาวแมงป่องนิดนึงแก้เคล็ดมรณะนะ ถ้าคุณมีแผนจะเดินทางไกลหรือว่าเปลี่ยนถิ่นที่อยู่อันนี้ถือว่าดีถูกกับดวง หรือว่าถ้าคุณใช้ชีวิตปกติธรรมดาของคุณนะ ลองดูใครที่สนใจศึกษาเรื่องโหราศาสตร์ศาสตร์ลี้ลับต่างๆ ก็ลองใช้โอกาสนี้ศึกษาดู หรือคุณอาจจะทำบุญบ่อยๆนะ ปฏิบัติธรรม มีโอกาสก็นั่งสมาธิบ้าง อันนี้จะช่วยคุ้มครองดวงชะตาให้ดีมากขึ้นนะ พุธเจ้าเรือนมรณะ จรอยู่ในภพปัตตนิจรร่วมกับราหู เจ้าเรือนพันธุแต่ว่าดาวราหูกับพุธก็เป็นคู่ศัตรูอีกนะเพราะฉะนั้นตุกชาวแมงป่องคุณก็มีเรื่องให้เสียใจผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของปัตตนิคือเรื่องของคนรักคู่ครองหุ้นส่วน ถ้ามีชีวิตคู่อยู่นะชีวิตคู่ชีวิตรักก็อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีเหตุให้ไกลกันใครที่เพิ่งเริ่มคบกันความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดูแล้วมัน เหมือนไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าเหมือนไปต่อไม่ได้ บางทีในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณก็ไม่ใช่แค่คนสองคนนะบางทีมันก็เรื่องยุ่งวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะครอบครัวญาติพี่น้องอาจจะไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ในการคบหาของคุณ ก็เหมือนกับสร้างปัญหาให้คุณได้อยู่เหมือนกันทำให้ไม่สบายใจ หรืออย่างมากคุณ คุณก็เสียเงินนะในเรื่องของบ้านซ่อมบ้านซ่อมรถ ปัตตานีหมายถึงหุ้นส่วนได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครในระยะนี้ถ้าชะลอได้ก็ควรจะชะลอไปก่อนเพราะว่ามันอาจจะมีเหตุทำให้เกิดการขัดแย้งทะเลาะหรือว่าขาดทุนสูญเสียเงินได้ เอาจริงๆตัวคุณก็อยากเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะแต่ว่าเหมือนมันยังติดติดขัดขัดอยู่อะอยู่กับอารมณ์ของตัวคุณเองนั่นแหละตอนนี้นะ อะไรมันยังไม่ได้ดั่งใจคุณเพราะฉะนั้นโลโปรไฟล์นิดนึงคือใจเย็นๆนะอาจจะอยู่นิ่งๆหน่อยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเขาเยอะ ศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิเองเนี่ยก็ไปจรเป็นประอยู่ในภพอรินะศุกร์อีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักยังต้องระวัง คนเขามีเจ้าของอยู่หรืออาจจะมีรักแทรกรักซ้อนมีเรื่องของมือที่สามแล้วก็เตือนชาวแมงป่องนิดนึงให้ระวังคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่เรียกว่าผู้หวังดีประสงค์ร้ายอ่ะบางทีก็ทำให้คุณยุ่งยากวุ่นวายใจนะ ในเรื่องของการงาน ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการงานตอนนี้จรเป็นอุดอยู่ในภพอริข้อดีคือทำให้คุณขยันทำงานหนักมุ่งมั่นทุ่มเทไม่กลัวปัญหาพร้อมชนปัญหาทุกรูปแบบ คุณมีศักยภาพมีความรู้ความสามารถมากพอที่คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนนะคุณเอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้แน่ๆ หรือคุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาที่คนอื่นเขาทำทิ้งไว้ปัญหาที่ลูกน้องสร้างเรื่องทิ้งภาระไว้ให้เดือนนี้คุณจะทำงานค่อนข้างหนักทำงานไม่มีเวลาพักผ่อนนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพอย่างที่บอกบางคนเนี่ยอาจจะดิ้นรนแล้วก็ทำงานหนักเพื่อที่คุณจะมีธุรกิจการงานเป็นของตัวเองเรียกว่าอยากเป็นเจ้าของกิจการเพราะฉะนั้นการที่คุณทุ่มเททำงานหนักมากๆจะทำให้คุณป่วยได้นะ ทางที่ดีเนี่ยตอนนี้มันมีดาวมฤตยูอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นใช้เทคโนโลยีช่วยเพื่อทำให้การงานของคุณมัน เสร็จเร็วขึ้นจะได้มีเวลาพักผ่อนแต่ว่าดาวแบบนี้มันดีสำหรับคนที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางคือเป็นงานที่คุณต้องใช้ศักยภาพสูงๆหรือว่าใช้ทักษะสูงๆใช้ความรู้เฉพาะด้านใช้ความสามารถเฉพาะทางแบบนี้ดีหรือพวกเก็บดอกเบี้ยพวกออกเงินกู้มีบ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับดวง เสาเจ้าเรือนสหัสชะยังจรเป็นเกษตรถามว่าคุณได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากเพื่อนพี่น้องไหมยังได้อยู่นะสหัชชะหมายถึงการเดินทางการเจรจาติดต่อตอนนี้ยังส่งผลดียังให้ความสำเร็จกับชาวแมงป่องเพียงแต่ว่าพอเป็นดาวเสาร์ความสำเร็จหรือว่าการสนับสนุนช่วยเหลือมันมาพร้อมความเครียดมาพร้อมความทุกข์ร้อนนะบางทีก็ คือช่วยก็ช่วยแหละแต่มันอาจจะมีอะไรทำให้เราไม่สบายใจมีความขัดแย้งมาด้วยนะในเรื่องของการเงินตอนนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินของคุณจรอยู่ในภพพันธุดาวเป็นสี่กับลัคนะถือว่าได้ปฐมเกณฑ์อันนี้เป็นเกณฑ์พิเศษอีกเกณฑ์หนึ่งของชาวแมงป่องจริงๆเป็นเกณฑ์พิเศษของของทุกราศีแหละถ้าพฤหัสเป็นสี่แก่ลัคเนี่ยถือว่าเป็นปฐมเกณฑ์นะอันนี้ทุกราศีนะไม่ใช่เฉพาะแมงป่องแก้ไขนิดนึงทำให้ในเรื่องของการเงินการทองมีความมั่นคงนะมีเงินทองเข้ามาไม่ขาดมือหมุนเงินเก่งทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วคุณมีเงินเข้ามาได้หลายทางเพราะว่าพฤหัสอีกเรือนหนึ่งของคุณเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะมันสามารถที่เขาเรียกว่าการเงินมันงอกเงยมีเงินต่อเงินหรือว่าคุณเอาเงินไปลงทุนในหลักทรัพย์ ให้เขาเช่าเก็บค่าเช่าเก็บดอกเบี้ยเรียกว่าใช้หลักทรัพย์หาเงินอะไรแบบเนี้ยดีนะหรือคุณอาจจะได้เงินจากครอบครัวได้เงินจากพี่น้อง ได้ทรัพย์สินเพิ่มนะมีโชคเรื่องบ้านเรื่องรถบางคนก็ได้บ้านใหม่ได้รถเพิ่มหรือคุณอาจจะขยับขยายธุรกิจที่คุณทำอยู่ถ้าคุณมีธุรกิจอยู่แล้วใครที่ยังไม่มีธุรกิจคุณก็อาจจะขยับนะขึ้นไปเป็นเจ้าของธุรกิจเอง แล้วราหูเจ้าเรือนพันธุก็ไปจรอยู่ในภพปัตตนิเล็งลักคุณอันนี้เป็นเกณฑ์พิเศษของแมงป่องนะเรียกว่ากีตะอุดมเกณฑ์ เป็นกีตะเกณฑ์เป็นอันนี้เป็นเกณฑ์พิเศษของแมงป่องจริงๆเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินการทองของพิจิกในเดือนนี้ถือว่ายังดีอยู่นะยังไม่มีอะไร น่าห่วง วันที่หกพฤษภาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนวินาศจรเข้าภพปัตตนิดาวเป็นเกษตรเอาละเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักคู่ครองที่ผ่านมานะ ถ้า มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เพราะว่าศุกร์คุณไปจรอยู่ในภพปัตตนิ ไอ้ไปจรอยู่ในภพอริใช่ไหม พอตอนนี้ศุกร์คุณจรเข้าปัตตนิเนี่ยอ่ะ อันนี้ในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ครองเนี่ยจะดูดีขึ้นนะ อย่างน้อยเขากลับมาเหมือนกับมั่นคงขึ้น มีสติขึ้น ใจเย็นขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก็ปัญหาต่างๆที่มันมีมาตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลาย หรือว่ามีโอกาสที่จะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะ ปรับความเข้าใจกันได้ดีขึ้น ใครที่ยังไม่มีคู่เนี่ย ถ้าคนที่เข้ามาตอนนี้นะ ก็ถือว่าน่าพิจารณานะ มีฐานะดี หาเงินเก่ง มีความมั่นคง แต่ว่าอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาเป็นม่ายเป็นคนไกลก็ได้ แล้วก็ถ้าจะลงทุนร่วมหุ้นกับใคร อันนี้ก็ยังเริ่มที่จะพิจารณาได้แล้ว วันที่ สิบสาม พฤษภา เกตจรเข้าภพลาภะในเรือนพุธ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยภพลาภะของชาวแมงป่องจะทำงานละ แต่เดิมเนี่ยไม่มีดาวอะไรไปอยู่ในภพลาภะเลย พุธของคุณก็เลยทำหน้าที่มรณะซะมากกว่านะ ตอนนี้มีเกตไปกระตุ้นในภพลาภะหน่อย มันก็ทำให้ลาภะทำงาน เพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสมีโชคดี มีลาภผลรายได้พิเศษเพิ่มเติมเข้ามา หรือคุณอาจจะมีโชคลาภจากเพื่อนต่างเพศนะ ได้คู่เป็นลาภก็ได้นะ คุณอาจจะมีเพื่อนเป็นแม่สื่อแม่ชักให้ได้รู้จักกับคู่ครอง ได้รู้จักกับคนรัก หรือว่าเพื่อนนั่นแหละนะ ก็พัฒนาความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะมีเพื่อนใหม่ๆ ซึ่งเป็นคนต่างชาติต่างภาษา แล้วก็ในเรื่องของรายได้ อย่างที่บอกมีรายได้พิเศษเข้ามามากขึ้น หรือว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ลาภผลทางไกลวันที่ สิบห้า พฤษภาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจรเข้าภพปัตตนิ แล้วศุกร์เจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยปัญหาที่มันมีก็คลี่คลายดีขึ้นนะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานเป็นทีม หรือว่าทำงานร่วมกับผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้น แล้วก็ทีมงานหรือคนที่คุณร่วมงานด้วยก็มักจะเป็นต่างเพศกับคุณซะเยอะนะตอนนี้ชาวพิจิกเองค่อนข้างทำงานได้หลากหลายนะ เรียกว่าความสามารถรอบตัว คุณอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง อาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวกับงานบ่อยขึ้นด้วยนะ ติดต่องานการมากขึ้น หรือคุณอาจจะมีการร่วมทำธุรกิจกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนของคุณก็ได้ รวมถึงมีโอกาสที่คุณจะได้พบรักจากการทำงานหรือว่าไปทำงานแล้วก็ไปเจอความรักไปเจอคู่ครองคนรักของคุณที่นั่น ในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักตอนนี้เนี่ยใครที่ยังไม่มีความรักถ้าคนเข้ามาตอนนี้ ก็ถือว่าดีนะเพียงแต่มันอาจจะมีปัญหาขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่ามันมีราหูมาอยู่ด้วยมีอาทิตย์ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ซึ่งมันอาจจะทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนที่ได้ไม่รักคนที่รักไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็แต่ถามว่าคนที่เข้ามาดีไหมดีนะดีนะพิจารณาได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยสมใจคุณสักเท่าไหร่ก็เท่านั้นเองศุกร์ที่จรเล็งลักอยู่เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้เกิดวันศุกร์เนี่ยมันไม่ถือว่าเป็นพินทุบาทแต่เอาเข้าจริงๆพอศุกร์เล็งลักแล้วก็มักจะโดนหางเลขหางเบอร์แม้จะเป็น เกษตรก็เถอะนะมันก็อาจจะมีเรื่องร้อนๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามาด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นก็ระวังสักนิดนึงเพราะว่าตัวคุณยังจรอยู่ในภพมรณะไงสภาพกายสภาพจิตใจไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เครียดมากวิตกกังวลนะ วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรเข้าภพมรณะ ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไงอะคนเหงามาเจอกันเนาะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวเจ้าเรือนวินาศจรเข้าภพมรณะแต่ว่าพุธกับศุกร์เขาก็ยังสลับเรือนเกษตรกันอยู่นะมรณะปัตตนิปัตตนิมรณะ บางคู่ก็อาจจะตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่คู่ร่วมกันเงียบๆคนเหงามาเจอกันไม่ต้องมากพิธีรีตองนะแต่ว่าในความสัมพันธ์นั้น อาจจะไม่ยืดยาวเท่าที่ควรหรือว่าไม่ยืดยาวอย่างที่มันควรจะเป็นนะอาจจะมาอยู่กันชั่วพักชั่วครู่ผลสุดท้ายมันก็อาจจะต้องแยกจากกันเพราะว่าตอนนี้มันมาอยู่ในภพมรณะ หรือดีหน่อยคุณก็อาจจะไปไปมามานะเจอกันบ้างห่างกันบ้างก็ยังถือว่าดีนะ ทีนี้ในภาพรวมของชาวแมงป่องในเดือนนี้จริงๆแล้วอะเรื่องงานการเรื่องเงินถือว่ายังโอเคอยู่นะปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณละถ้าจะห่วงห่วงที่ตัวคุณมากกว่าในเรื่องของสุขภาพกายในเรื่องของสุขภาพจิต คือมันหมดความกระตือรือร้นเอาง่ายๆแมงป่องตอนนี้มองอะไรก็เบื่อเห็นอะไรก็เบื่อนะเพราะฉะนั้นคุณอดทนนิดนึงรอให้ดาวอังคารดาวประจำตัวคุณจรออกจากภพมรณะก่อนนะไปเข้าภพสุภะดีกว่าตอนที่อยู่มรณะแน่นอนถึงตอนนั้นมันจะเป็นวงรอบใหม่ของชีวิตถึงตอนนั้นคุณจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยคิดใหม่ทำใหม่ตอนนี้อดทนไปก่อนนะไม่ยากเกินเพราะพิจิกนี้ค่อนข้างจะอดทนแล้วก็เป็นนักสู้อยู่แล้วนะเราอยู่เงียบๆนิ่งๆสักสองเดือนนะเดี๋ยวก็จะดีขึ้น เป็นกำลังใจให้ชาวแมงป่องสู้ๆในเดือนนี้ขอให้คุณมีความสุขมากๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องนะจ๊ะขอบคุณมากๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า